ข่อยคือใบเขียวเจ้าคือใบฟ้า
ถ้าว่าถามเปลี่ยนมันสอด สู้กับโบมไปมันสุกตัว เย่
คนงามพี่ตามเฝ้าเจ้าน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีดสบตาเหมือนดังภาพติดฟางเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดลานมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดลานมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
เห็นของเล่นเล่นใช้เงินกันสิบ่เอาก็จะควกน้ำอยู่นั่น
เอาไปมาเล่นฮอนหมอนหญิงได้บัดนี้
เออเอา อุ้ย
แฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับ
เดี๋ยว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 จะฟัง
ยัง
อิบดาบันเป้าออกว่าหันลูกโป่งน้องคือได้บุ
เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลย
ไอ้ไรแจกสบู่อีกวันเพื่อนเดียว
ครับ เขาบอกว่ามาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังครับอย่าโอเอลังเลใจ
โอ้ลูกโป่งเน่า
โอเคครับ
เอาใส่ลูกไปบริษัท
ตอนนี้นะครับแจกสบู่สมุนไพรหญิงอ่อนสำหรับพี่น้องที่เข้ามาถึงกันแล้วนะครับคนละ 1ก้อนพี่น้องครับมีจำนวนจำกัดเด้อนะครับแต่ท่านอยากจะได้ใช้
ครับผม พี่เขาแจกหมด
อยู่ที่บ้านนะครับปกติแล้วก้อนละ 37 38 บาทนะครับวันนี้
เขาแจกหมด มาดูข้างบนเลยครับ
6ก้อนท่านซื้อในราคา200 บาทนะครับแถมบัตรเข้าชมงานฟรี1ใบ มีจำนวนจำกัดนะครับมีจำนวนจำกัด สำหรับพี่น้องฮะ หมดแล้วเหรอ เอาขึ้นสิเหมือดไว้แท้
อ๋อวันนี้โปรโมชั่นเราหมด
ฮะ
โปรเราหมด
แจกอย่างนี้ทุกวันทุกวันครับแจกอย่างนี้ทุกวันทุกวันครับ นี่แหละเป็นมามากก่อนครับมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังครับ
ไอยินได้นะคะยินได้นะคะ
ถ้าไม่อยากให้ผิดหวังต้องมาวันนี้ครับ
ไอ้เรา
อาจารย์เลือกเขาไหม
เดี๋ยวจะให้น้องทดสอบระบบเสียงระบบใหม่นะครับ พี่น้องกันได้พักกันได้ไปพุละก้อนแล้วก็ไปส่งในกาแฟแซ่
มา
บ
เพื่อไปถูโต กลิ่นหอมสะอาดหมดจด
อ๋อใหม่
ขอตะกร้าด้วยขอตะกร้าด้วย ช่วงนี้อยู่ในช่วงทดสอบกับลายดนตรีลายไมโครโฟนครับ
ของน้องช้างนะครับ
โย โย
ทดสอบป้ายไฟสาวน้อยไม่ออกนะครับกับตู้ไฟสปอนเซอร์ป้ายไฟกับตู้ไฟสปอนเซอร์นะครับ
ไฟ อ๋อข้างบน
โปรโมชั่นหมดแล้วใช่ไหม ทดสอบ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 เสียงใหม่ตัวนี้นะครับ รับฟังกับบทเพลงเพลงนี้
บทเพลงที่มีค่าวือ โอ้ชื่อว่า
พ่อหมอนมอนิเตอร์หนูขึ้นอีกหน่อยหนูไม่ได้ยิน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณน้ำใจไมตรีแฟนๆตอนนี้ เรากำลังจะสร้าง โอ้โห
เกิบเทียบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแดงน้ำโก หน้าบอกคุณ ออกทางผู้ให้ผู้ฝ่ายบ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกัน อายเอ๋ยหัวใจน้องวันหูโตฟังฉันบ่พอ เว้าก็เว้าลออายคนผู้หลอให้เห็นก็มัก อย่าความหักไก่ขากระดอ เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวฝันพอยอ บ่เป็นตาอายคือต่อ บ่อยากหา อายลง ย่านอายอายคนสั่งมาลกสนแนมกาเป็นหง ฮักกันให้บ้านก็คงว่าพื้นตรงตรงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตมเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาไปพอหากินได้ แต่พักกระเดา ขมขม
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีนะครับแฟนๆ
ย่านอายอายคนสั่งมาลกสนแนมกาเป็นห่วงฮักกันให้บ้านก็คงว่าพื้นตรงตรงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตมเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้ นาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดาผมน้องนี้มีแค่หัวใจกับเขาสา น้องบ่สมอายดอก
ตลก ทีมงานตลก